คนเมื่อกี้เนี่ยเขาเล่นกันตรงนู้นใช่ไหมมันยังไม่จบอ่ะมันมาเล่นขี้กันตรงนี้อีกอ่ะทุกคน แล้วดูสภาพ โอ้โห
ไข่แตกหมด
เล่นไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วอะ ดูดู ดูทุกคนเล่นตามไหมไปเล่นตามได้นะแค่เอาขี้ดินกับ น้ำสกปรกอะค่ะ แค่นั้นเลย ใช่ไหมลูก
เนี่ยเขาเช็ดกระจกเขาเช็ดเขาปัดเขาเช็ดมีที่เช็ดกระจกเขาเลยเช็ดกระจกเพราะดินมันเปื้อนหน้าเขาไปหมด
อืม อืม
อันนี้มันเปื้อนหน้าเกินไป เอาโตโตโต
เอาโตโตโตเอาโตโตโต
เขามีระบบใหม่ อยู่แย่
โตโตโต
โอ้ยโอ้ย โอ้ จะอย่าไป อย่า ดินหมด หาดินดิเว้ย
อะไรเอาดินออกจากศพ
รถคันนี้ขนดินอย่างเยอะ เอาดินออกจากศพเหรอ เออดินเยอะๆเช็ดกระจกเช็ดกระจกโอ้โห
เอาดินออกจากศพอยู่เอาดินออกจากศพ
อื
เรือศพ
มเยอะ
เอาเรือศพ
โอ้โห เยอะ
โคตรเลย
ยูเคอายูอายุโอเค พอแล้วยุรถขนส่งแล้วว้าว แม่แม่โคมันวิ่งจะปอดอะไรอีก รถก็ขอให้ชมบ้า
เอาขึ้นมาขึ้นมากินข้าวเร็วไว
เอามาดินอ่ะ หมดเลย โอ้ยดูด้านหน้ามันไม่ไหวแล้ว ด้านหน้าบอกว่าไม่ไหวแล้วพอเหอะพอเหอะ พอเหอะพอเหอะ
ตัวอะไรวะ
เขาเช็ดกระจกเขาเช็ดกระจกเช็ดโอ้ยเต็มเท้าเลย
ตัวอะไรวะ
อยู่ยา กระจกอยู่เนี่ยเช็ดกระจกอยู่ โอ้
วัดดอนอะไร
โอ้รถจากความ มาทดสอบรถคันนี้กัน จะออกเหมือนโอไฮโอไหมเพราะเขาลุยดินห้าล้านปอนด์มา ไหวนะครับ ไหวของแท้นะครับ ไหวของแท้นะครับ คนนี้ไหว เพราะว่านี้แหละครับ เดี๋ยวด้วยเดี๋ยว
มาเล่นตรงนั้นอีกแล้ว
เออ
โอ้โห เล่นทั่วบ้านเลยทุกคน โอเค ฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะคะ บ๊ายบาย